สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะกลับมาพูดถึงการแข่งขัน วีลีกกันเช่นเคยนะครับ สำหรับเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ สิบห้า และก็ สิบหก มกราคม หกห้า นี้ ก็จะมีเพียงแค่ สาม สาวไทยเท่านั้นนะครับ ที่ทำการแข่งขัน
こういうのをどんどんこう使っていければ
นั่นก็คือเตยหัตถยาบำรุงสุข แล้วก็บีมพิมพิชยาก๊กลำ
リズムが出てくると思います。
แล้วก็เดียจรัสพรบรรดาศักดิ์เนื่องจากว่าทีมของทัดดาวก็ได้แข่งขันไปแล้วนะครับ
こちらはコクラ。
ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้ก็งด หนึ่ง สัปดาห์ แล้วก็ในสัปดาห์ถัดไปก็จะมาครบทั้ง สิบสอง ทีมนะครับ สำหรับแมตช์แรกในหลังปีใหม่นี้นะครับ เราก็มารอลุ้นกันนะครับว่า สาม สาวไทยของเราจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนนะครับ โดยวันนี้นะครับ
そうですね。数回しか対戦したことないんですけれども、とても器用な選手という印象を持っています。
ช่วงเวลาต่างๆที่จะมีการแข่งขันนะครับ ก็ฝากแฟนๆคอยเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจสาวไทยของเราได้นะครับ และก็เป็นอีกหนึ่งความสำคัญนะครับที่จะนำไปสู่การแข่งขันในระดับ ทีมชาตินะครับ หลังจากจบลีกในที่ต่างๆแล้วสาวไทยก็คงกลับมารวมกัน แล้วก็มารอลุ้นกันนะครับว่าจะทำผลงานในระดับทีมชาติที่เรารอคอยนี้ได้ดีแค่ไหนนะครับสำหรับการแข่งขันในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้นะครับ จะมีตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้านะครับ ของไทยเราเป็นคู่ของ โตโยต้า แล้วก็ประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ ก็จะเป็นคู่ของเดนโซ แล้วก็ สิบสอง นาฬิกานะครับ ก็จะเป็นคู่ของทางบีมพิชยานะครับ ก็คือคุโรเบะนะครับ สิบ นาฬิกานะครับ เตยก็จะเจอกับโทเร ก็ถือว่าเป็นงานที่หนักพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่าโทเรก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับ แต่ยังไงก็รอลุ้นนะครับ หลังจากได้มีการฝึกซ้อมไปหลายสัปดาห์เหมือนกันก่อนที่จะมาแข่งในวันนี้นะครับ ก็ไม่แน่เหมือนกัน ไม่แน่ว่าโตโยต้าอาจจะเอาชนะโทเรก็ได้นะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ แล้วก็เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาบ้านเรานะครับ ก็จะเป็นคิวของเดียจรัสพรนะครับ ซึ่งก็แข่งกับวิกตอรีนานะครับ สำหรับทีมเดนโซนะครับ เดียก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เราลุ้นให้ลงสนาม แล้วก็รอดูนะครับว่าหลังปีใหม่นี้เดียจะได้โอกาสในการลงสนามมากน้อยแค่ไหน เนื่องจากว่าทีมของเดนโซเองก็เป็นทีมที่มีผู้เล่นที่โดดเด่นอยู่แล้วนะครับ โอกาสที่เดียจะได้ลงสนามจึงค่อนข้างจะน้อย แต่ก็ไม่แน่นะครับ รอลุ้นกันนะครับ ในวันนี้ว่าเดียจะได้ลงสนามหรือไม่ แล้วก็ช่วงประมาณเที่ยงนะครับ ก็จะเป็นบีมพิมพิชยาก๊กลำนะครับ ซึ่งก็แข่งกับทีมไซตามะนะครับ และก็ต้องดูอีกทีนึงนะครับ วันนี้บีมจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนนะครับ และก็ช่วงที่ผ่านมาก็ได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำคะแนนให้กับทีมนะครับ อ่า ก็เป็นทีมที่น่าจะ เข้ากันได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ผู้เล่นที่มีความสูงถึง สองร้อยหก คนนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ ยังไงก็ฝากเชียร์ในวันแรกนี้นะครับ สิบห้า มกราคมนี้ คิดว่า สาม สาวน่าจะมีโอกาสได้ลงสนามนะครับ ส่วนในวันอาทิตย์ที่ สิบหก นะครับ ในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการแข่งขันเช่นเดิมนะครับ แต่เวลาอาจจะคลาดเคลื่อนไปนะครับ สำหรับวันแรกนะครับ วันแรกที่มีการแข่งขัน คู่แรกนะครับ ก็จะเป็นวิกตอรินะกับเดนโซนะครับ ซึ่งก็จะแข่งเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ บ้านเราหรือว่าบ่ายโมงที่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เตยก็จะแข่งเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาสามสิบห้า นาทีของญี่ปุ่นก็ประมาณ เก้าโมงครึ่งของบ้านเรานะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็เป็นบีมนะครับ ก็แข่งเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ก็ฝากเชียร์ ฝากเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสามสาวนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ แล้วก็จะฝาก ลิงก์นะครับ แปะไว้ข้างล่างเพื่อให้แฟนๆได้เข้าดูนะครับ สวัสดีครับ